สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดี FC แฟนคลับของเสี่ยเอกแฟนเพจ 1 FC แฟนคลับของเสี่ยเอกแฟนเพจ 2 หรือ FC แฟนคลับของพ่อบ้านสายบันเทิง ร่วมกระทั่งช่องของบ้านแดงมะเหมี่ยวน้อย channel ช่อง YT นั่นแหละครับ พี่น้องมามื้อนี้ มื้อนี้เลิกงานมา อุ้ย ยุงคือหลายแท้ มื้อนี้เลิกงานมา ก็เป็นวันศุกร์ที่นิมิตหมายอันดี นี่กระเป๋าแดง กระเป๋าแดงแฟนฉัน <laughs> มา บ่เป็นการเสียเวลา นำผมมาเลยมื้อนี้ ผมสิพาไปสำรวจครัวบ้านผม หลังจากที่เลิกงานมาแล้ว ปึ๊บ ทุกมื้อผมสิเฮ็ดหยัง ทุกมื้อนี่ ตามผม ตามมาดูว่า อันดับแรกเราต้องมาดูเสบียงก่อนว่ามีอะไรให้กิน แทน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  เบิ่งเสบียงเด้อ ให้เบิ่งเลย ฟมีหยังน้อเสบียง ให้เบิ่ง อยู่ในตู้เย็น ส่วนมากจะเป็นน้ำหอมซะเป็นส่วนใหญ่ น้ำหอม ครีม พวกเครื่องสำอางผม ไข่นี่บ่มีเลย ข้างล่างก็เป็นน้ำหอม ผมนี่บ้าน้ำหอมแฮง เพราะว่าเฮ็ดเอาเองเนาะ น้ำหอมทำเองนะครับ ก็เป็นอาหารแมว นี่แพ็ค ต้องแช่เย็นให้นางกิน แพ็คไว้ นี่ก็สิเป็นมะระเนาะ พ่อก็เป็นครีมอีกแล้ว เห็นบ่นี่ ครีมทาผิวทาผิว ผมเป็นคนที่สำอางเนาะ เฮาก็มาสำรวจว่า ขนม นี่เอาขนมมาให้ ขนมก็จะมีพวกเครื่องดื่ม น้ำดื่ม อิชิโตะ อิชิตัน มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูตำบักหุ่ง ผมยำไว้แล้ว กรอบนะครับ เอาแช่แบบนี้ แม่ไว้แบบนี้กรอบมาก เฮาก็สิมาเตรียมอุปกรณ์ในการเฮ็ดกับข้าว พริก พริก แล้วก็จะเป็นน้ำมะขามทุกคน น้ำมะขาม เดี๋ยวพวกถั่ว ถั่วกับแตง ถั่วกับแตงเดี๋ยวค่อยตำมื้อรุ่น มื้อนี้คิดอยากกินตำบักหุ่ง กินส้มตำก่อนวันเนี้ย ก็จะมีพี่ขวดเขียวน้ำผึ้งเดือน 5 ผมก็มีนะจ๊ะ อ่ะ ปิดตู้เย็นโล่งวะ สิได้เอาโค้กมาแช่ นี่ก็สิมีโค้กไว้แต่เสีย เรามาดูชั้นสองมีอะไร มาเบิ่งประตูสองก็สิมีพวก ปลา ปลาซาบะ ปลา พี่น้องเห็นบ่ ปลา อันนี้ก็สิเป็นหมู อันนี้ก็สิเป็นหมู เป็นหมูสามชั้นแผ่น เดี๋ยวผมซื้อมาไปเฮ็ดหมูกรอบ ให้เบิ่งคร่าวๆ เนย เป็นปีแล้วแหละ แช่แข็งไว้เนย อันนี้ก็สิเป็น ตับ เอ้ย เป็นเลือดหมูก้อน ก้อนละ 9 บาท ซื้อมาไว้ทุกอย่าง อันนี้ก็เป็น โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย กระจก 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 รีวิวอะไรกระจกเลื่อน น้ำแข็ง น้ำแข็งหลาย ขนาดว่าซื้อรุ่นน้ำแข็งบ่พอเด้นี่ มันเย็น เป็นไก่ อันนี้เป็นน่อง ถุงนี้เป็นปีกข้างล่าง เอาให้เบิ่งคร่าวๆ ให้ดูคร่าวๆ ประมาณนี้ ปิด พวกนี้ก็แผงข้างก็สิเป็นพวกเครื่องต้มเครื่องแกง บ่อึด หลังจากนั้น เรามาดูว่า อยู่ข้างในนี้คืออะไร แถนแถนแถน ก็คือไก่ที่คุณเมียหรือว่าภรรยาเนี่ย เขาทอดไว้ให้ผมแล้ว ผมก็สิไปตำส้มตำกิน แต่ว่าผมต้องไปนึ่งข้าวก่อนพี่น้อง มา หลังจากที่เบิ่งกันแล้ว ผมสิเฮ็ดคลิปยาวๆ ให้พี่น้องเบิ่งโดยที่บ่ต้องไปตัดต่อ ว่าผมทำอะไรต่อ เอากล้องหันมาพี้ บัดทีนี้ ผมก็มานึ่งข้าวเด้ทุกคน เตรียมภาชนะก่อน ภาชนะ ภาชนะ อุปกรณ์ทำมาหากิน เตรียมภาชนะก่อนนะจ๊ะ อะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน อันดับแรกก็ต้อง <coughs> หม้อหนึ่งล้างก่อน หม้อหนึ่งล้างก่อน ล้างก่อน แล้วก็ใส่น้ำเด้อทุกคนเด้อ ผู้ใดที่บ่เคยนึ่งข้าว เบิ่งคลิปผมไว้ ใส่น้ำพอประมาณ เพราะว่าเฮาสิได้ไปอาบน้ำ อ่ะ เดี๋ยวไปตั้งน้ำร้อนก่อน เฮ้ย ชึบ เสียงมันเข้าเนาะ เสียงมันเข้าแล้ว เฮ็ดจั่งซี้ เอา นี่ สิได้พอดีครับ คลิปเนี่ย ก็สิล้างหวด เฮ็ดให้เบิ่งเลยเด้อตัวนี้ บ่แม่นว่าสิเลิกมาแล้วก็สินอนหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่เด้ ผมก็เลย แล้วก็ข้าว ข้าวที่แช่ไว้ เทน้ำมันออก แล้วก็ที่จริงน้ำส่ายข้าวนี่ สามารถเอาไปเฮ็ดส้มผักต่อได้เด้อ เอาไปเทในเฮ็ดส้มผัก นี่เราก็จะเทเลย นี่แบบนี้เลยทุกคน นี่ เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ ผมก็จะทำการล้างข้าว เพื่อหยังบ่รู้แหละ แต่ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นพาเฮ็ด ผมก็เลยจำเอาเทคนิคนั้นมา ล้างข้าวก่อนนะจ๊ะ จักสองสามน้ำพุ้นละ ล้างจักสองสามน้ำ แบบนี้เลย ล้างข้าว พอล้างเสร็จ ล้างเสร็จเทน้ำทิ้งปั๊บ เตรียม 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 เตรียมต่อ กล้องมันอาจสิมัวๆ จักหน่อย โทษที อ่ะ ใส่เลย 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 ปิดฝา ปึ๊บ ปิดฝาแล้ว เป็นหยังคือต้องปิดฝา เพื่อที่จะให้อายความร้อนเนี่ย มันปะทุขึ้นมา มันก็สิเฮ็ดให้ข้าวเฮานี่มันขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วในที่นี้คือเม็ดมันเริ่มพองตัว มันก็จะกลายเป็นข้าวที่สมบูรณ์แบบ พร้อมที่จะเอามาส่ายแล้วก็มารับประทาน อ่ะ จุดไฟก่อนพี่น้อง โอ้ย เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ มักคลิป ชอบคลิป กะกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ผมนำแหน่เด้อ อย่าลืมแชร์คลิปให้แหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ